เวทมนต์ สิ่งอัศจรรย์จากประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ต่างถูกบอกเล่าในหลายรูปแบบ หลายวัฒนธรรม แต่ในทุกรูปแบบ เวทมนต์เป็นสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตประจำวัน ง่ายขึ้นเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เวทมนต์ที่เราคุ้นเคย ก็คงจะเป็นเวทไฟ ที่ไม่ว่าจะใช้แบบไหน ก็มีประโยชน์เหลือแค่นานอกจากเวทที่ถูกบอกเล่าตามประวัติศาสตร์ ก็ยังมีเวทมนต์ที่มนุษย์ยุคใหม่ จินตนาการและสร้างมันขึ้นมา Harry Potter ผลงานของ J.K. Rowling ที่แรกเริ่มเดิมที เป็นนิยายที่ถูกตีพิมพ์ และวางขายครั้งแรกในปี 1997 Harry Potter and the Philosopher's Stone หรือในชื่อไทย Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์เรื่องราวของเด็กชายผู้รอดชีวิตจากคำสาปและออกผจญภัยไปในดินแดนแห่งเวทมนต์ที่ซึ่งมีการใช้ไม้กายสิทธิ์สุดเท่และการร่ายเวทมนต์แบบออกเสียง
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ
โยกนะโยก หลังจากนั้นเพียงไม่นาน Harry Potter ก็โด่งดังจนทะลุจักรวาล หนัง และในอีก 4 ปีต่อมา Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์ก็ได้ถูกนำมาทำเป็นฉบับภาพยนตร์ และเข้าฉายครั้งแรกไปในปี 2001 หลังจากนั้นก็มีการทำภาคต่อเรื่อยมา และมาจบลงใน Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2 หรือในชื่อไทย Harry Potter กับเครื่องรางยมทูต 2 ซึ่งเข้าฉายไปในปี 2011 เป็นเวลากว่า 10 ปีที่แฟรนไชส์ของ Harry Potter ถูกดำเนินเนื้อเรื่องมาตั้งแต่ต้นจนจบ และในระหว่างนั้นก็ได้สร้างแฟนคลับเอาไว้มากมาย ทั้งแฟนคลับยุคเก่าจากฉบับนิยาย และแฟนคลับจากฉบับภาพยนตร์ แน่นอนครับ สิ่งที่ทำให้ Harry Potter โด่งดังได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องราวของเวทมนต์สุดทรงเสน่ห์ แต่เป็นนางเอก น้องเอมม่า <laughs> โยกนะโยก รายการพิษwatchของเราในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ10อันดับเวทมนต์สุดยอดนิยม จาก Harry Potter อันดับที่ 10
Ridiculous!
ปรากฏตัวครั้งแรกใน Harry Potter กับนักโทษแห่งอัสคาบัน คาถานี้เป็นคาถาที่ใช้ต่อกรกับบ็อกการ์ด ซึ่งบ็อกการ์ดเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่ทางฮอกวอตส์ได้เก็บเอาไว้ มีคุณสมบัติในการนำสิ่งที่กลัวที่สุดของผู้คนออกมาแสดงให้เราเห็น และคาถา Riddikulus เป็นการใช้เพื่อเปลี่ยนให้ตัวของบ็อกการ์ดกลายเป็นสิ่งที่ตลกขบขัน ยกตัวอย่าง ออกเสียง Riddikulus ผมสามารถเปลี่ยนให้มันกลายเป็นนายกได้ด้วยคือแบบฮาเลย กูบินแน่เลยช่องกูเนี่ย
FBI, open up!
อันดับที่ 9 ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าผมเสกคาถานี้ใส่เพื่อน เพื่อให้มันลืมว่าผมยืมตังไปซื้ออาหารแมว แต่ผมเสกคาถาเจ๊ง กลายเป็นว่าเพื่อนผมลืมทุกอย่างไปเลย ถ้าใครคิดจะใช้ ก็ฝึกกันดีๆก่อนล่ะครับ ออกเสียง Obliviate
Obliviate.
อันดับที่ 8 ปรากฏตัวครั้งแรกใน Harry Potter กับเจ้าชายเลือดผสม คาถานี้เป็นคำสาปที่หากเราร่ายใส่ใครก็ตาม คนคนนั้นก็จะเกิดอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรง เปรียบเสมือนถูกดาบฟันเข้าตามร่างกาย สามารถรักษาให้หายด้วยการทายาหม่องทุย ออกเสียง เซกตัมเซมบรา อันดับที่ 7 ปรากฏตัวครั้งแรกใน Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์ คาถานี้เป็นคำสาปที่หากเราร่ายใส่ใครก็ตาม คนคนนั้นก็จะตายลงในทันทีโดยไร้ความเจ็บปวด แต่การที่จะใช้คาถานี้ ผู้ใช้ต้องมีความรู้สึกที่อยากเอาชีวิตของฝ่ายตรงข้าม หากใครมีจิตใจดี และไม่รู้สึกอยากเอาชีวิตใคร ใช้คาถานี้ก็เหมือนเอาลมไปเป่าหน้านั่นแหละครับ ออกเสียง อาวาดาเคดาฟรา ถ้าอยากให้ได้อารมณ์เนี่ยก็ใส่เสียงแหบๆเข้าไปด้วยนะครับ มันก็จะกลายเป็นอาวาดาเคดาฟรา อันดับที่ 6
Alohomora.
ปรากฏตัวครั้งแรกใน Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์เป็นคาถาที่ใช้ในการปลดล็อกกลอนประตู แต่คาถานี้หากผู้ใช้มีอำนาจทางเวทมนต์ต่ำก็จะไม่สามารถปลดล็อกกลอนประตูที่ถูกลงคาถาไว้ได้เช่นกัน ตัวอย่างของการใช้ อย่างเช่น หากผมจะปีนขึ้นบ้านลูกสาวใครสักคนเนี่ย ผมก็ร่ายคาถานี้นะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จโจรละจ้า ออกเสียงอโลโฮโมรา
Alohomora.
อันดับที่ 5 ปรากฏตัวครั้งแรกใน Harry Potter กับห้องแห่งความลับ เป็นคาถาที่ใช้สร้างแสงสว่างขึ้นมาจากปลายของไม้กายสิทธิ์ และสามารถโยนไปในที่ต่างๆได้เช่นกัน แม่คาถานี้ประโยชน์เยอะ ผมไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวคนหาว่าหื่น ลูมอส ถูกใช้แทบทั้งแฟรนไชส์ของ Harry Potter เรียกได้ว่าหากใครดู Harry Potter แล้วจำคาถานี้ไม่ได้ ก็คงเรียกได้ว่าเป็นอัลไซเมอร์เลยครับ ออกเสียงลูมอส อันดับที่ 4
Expelliarmus!
ปรากฏตัวครั้งแรกใน Harry Potter กับห้องแห่งความลับ เป็นคาถาที่ใช้ในการปลดอาวุธของศัตรู หรือไม้กายสิทธิ์นั่นแหละครับ แต่จากที่เห็นในหนัง คาถานี้ใช้ทีคนกระเด็นเลยครับ แม่ปลดอาวุธแบบไหนวะเนี่ย คาถานี้ยังถูกใช้ในฉากใหญ่ๆของ Harry Potter อย่างมากมาย โดยเฉพาะในฉากสุดท้ายของโวลเดอมอร์และแฮร์รี่ แม่ใช้บ่อยขนาดนี้ ไม่ดังก็แปลกนะครับ ออกเสียง Expelliarmus
Expelliarmus!
อันดับที่ 3
Wingardium Leviosa.
ปรากฏตัวครั้งแรกในแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์เป็นคาถาที่ใช้ในการยกสิ่งของทำให้ลอยขึ้นมาตามการควบคุมของผู้ใช้ สามารถใช้ได้อย่างหลากหลาย เช่น ใช้ป้อนอาหารแมว และใช้ <laughs> คาถานี้เป็นอีกหนึ่งมีมของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ถูกพูดถึงกันตั้งแต่ภาคแรกเลยทีเดียว กับฉากการสอนการออกเสียงของเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ Leviosa ไม่ใช่ Leviosa ออกเสียงวิงการเดียมเลวิโอซา
Wingardium Leviosa.
อันดับที่ 2
Accio Dittany.
ปรากฏตัวครั้งแรกในแฮร์รี่พอตเตอร์กับถ้วยอัคนี เป็นคาถาที่ใช้เรียกสิ่งของที่เรานึกถึง และสามารถเรียกได้ในระยะไกล รวมไปถึงสามารถเรียกสิ่งของได้เลย หากเรารู้ชื่อของสิ่งนั้น สะดวกยิ่งกว่าอะไรครับ เป็นคาถาสุด perfect สำหรับคนสายขี้เกียจ ถ้าใครจะใช้ก็คำนึงถึงสุขภาพกันด้วยเลยครับ คาถานี้ปรากฏตัวออกมาหลายครั้งในแฮร์รี่พอตเตอร์ และสิ่งที่ทำให้มันนิยมมากขนาดนี้ ก็เพราะความสารพัดประโยชน์ของตัวคาถาที่ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม หากกล่าวคาถานี้ขึ้นมา ก็สามารถที่จะเรียกสิ่งของมาได้ในทันที แม่ไม่ชอบก็แปลกแล้ว ออกเสียง Accio
Accio Dittany.
อันดับที่ 1
Expecto Patronum!
ปรากฏตัวครั้งแรกในแฮร์รี่พอตเตอร์กับนักโทษแห่งแอสคาบัน เป็นคาถาที่ใช้สำหรับต่อสู้กับผู้คุมวิญญาณ โดยการที่เราจะใช้คาถานี้ ผู้ใช้จะต้องนึกถึงสิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิต และร่ายคาถาออกมา แต่การที่จะใช้คาถานี้อย่างทรงพลัง ต้องเป็นพ่อมดที่มีอำนาจทางเวทมนต์สูงเท่านั้น หากใครที่มีอำนาจทางเวทมนต์ไม่พอ ก็เหมือนจุดไม้ขีดไฟ กลางขั้วโลกเหนือนั่นแหละครับ คาถานี้ถูกใช้ในฉากใหญ่ๆแทบทุกฉากของแฮร์รี่พอตเตอร์ และตัวละครที่เคยใช้ ก็ต่างเป็นตัวละครที่ทุกคนหลงรัก ทั้งลูน่า ทั้งแฮร์รี่ แม่ทำไมแฮร์รี่มันไม่ได้ลูน่าวะแม่อย่าให้ความหวังฉันได้ไหมเนี่ย คาถานี้เรียกได้ว่าเป็นคาถาที่โด่งดังที่สุดเท่าที่เคยมีมาของแฮร์รี่พอตเตอร์ เนื่องจากความยิ่งใหญ่ของตัวคาถา และความตระการตาจาก CG ก่อนจากกันไป บอกผมหน่อยได้ไหมครับ ว่าคาถาไหนในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่คุณยกให้เป็นที่หนึ่งในใจของคุณ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สดใหม่จากผม Pz Peacez และหากคุณอยากเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำงาน ก็สามารถกดสมัครเป็นสมาชิก ได้ที่ปุ่มข้างๆ Subscribe เลยครับ วันนี้ก็ขอตัวไปเลี้ยงแมวต่อเลยนะ